สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังคบกับใครแล้วรู้สึกว่าเขานั้นบงการเราหรือว่าทำให้เรารู้สึกอึดอัด จะไปไหนทำอะไรหรือว่าคุณอยากมีเวลาส่วนตัวของคุณบ้าง แต่คุณรู้สึกว่าเขานั้น ควบคุมคุณตลอดเวลา แล้วก็จำกัดบริเวณไปไหนอะไรยังไงต้องรายงานตลอดเวลา คุณจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ยังไง เริ่มแรกนะคะ ถ้าคุณเพิ่งคบกันหรือว่าเพิ่งศึกษาดูใจกัน ถ้าเขามีอาการหึงหวง คุณจะไปไหนทำอะไรต้องรายงานตลอดเวลา คุณต้องแสดงออกชัดเจนค่ะ ว่าคุณไม่ชอบ ว่าคุณไม่โอเคกับพฤติกรรมเหล่านี้ อย่าทำเป็น หลีกเลี่ยงหรือว่าทำบ่ายเบี่ยงหรือว่า กลัวเขาไม่สนใจแล้วคุณก็พยายามที่จะเอาใจเขาแล้วคุณไม่ได้ดูว่าตัวคุณเองนั้นมีความสุขไหม คุณรู้สึกอึดอัดนิดๆ แต่ว่าคุณกลัวว่าเขาจะไม่รักคุณ คุณกลัวว่าเขาจะไม่ชอบคุณ คุณก็เลยตามใจ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเริ่มเพิ่มพูนไปเรื่อยๆ คุณจะสะสมปัญหาเหล่านี้ไปเรื่อยๆ แล้วกลายเป็นตัวคุณเองค่ะ ที่ทนไม่ได้ แล้วก็ต้องออกมา แล้วก็ต้องจบ ปัญหาชีวิตคู่กันค่ะ จบชีวิตคู่ไปเพราะว่าคุณทนไม่ได้ คุณอึดอัด คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความเป็นส่วนตัว แต่ถ้าเพิ่งเริ่มคบกัน แล้วคุณแสดงออกชัดเจนว่าคุณชอบอะไร จะไปไหนทำอะไรยังไง ตกลงกันให้มันชัดเจนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ชอบเรา ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รักเราค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เขารับไม่ได้ ก็แค่ต่างคนต่างไป ดีกว่าคุณไปตามใจเขาค่ะ แล้วสุดท้ายจะกลายเป็นคุณค่ะ ที่อึดอัดแล้วก็อยู่ไม่ได้เอง แล้วมันจะเสียเวลาทั้งคู่ค่ะ เสียความรู้สึกเสียเวลา แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณนั้นกลายเป็นปัญหามากขึ้นค่ะ ในเมื่อคุณคบกับเขา อย่าตามใจตั้งแต่แรกค่ะ เหมือนเด็กที่โดนพ่อแม่ตามใจค่ะ แล้วโตขึ้นมาเขาก็จะไม่ฟังแล้วค่ะ เพราะเขาเคยได้ เพราะเขาเคยถูกตามใจเหมือนกันค่ะ คนที่เรารัก คนที่กำลังคบอยู่ ถ้าเขาได้ ถ้าเขาเคยได้ เราเคยให้เขา แล้ววันหนึ่งเราไม่ให้ มันจะเกิดปัญหาค่ะ เขาจะมีคำถามว่าทำไมเมื่อก่อนได้ ทำไมเมื่อก่อนคุณไม่เห็นจะต้องเรียกร้องหาเวลาส่วนตัวของคุณเลย คุณไม่เห็นจะว่าอะไรเมื่อฉันโทรตาม เมื่อฉันจำกัดเวลาของคุณที่คุณจะออกไปข้างนอก คุณต้องกลับกี่โมง คุณต้องรายงานฉัน คุณไม่เห็นว่าอะไร แต่พอคุณคบกันไปนานๆ คุณเริ่มทนไม่ไหวเอง แล้วเขาก็จะถามคุณว่าทำไมตอนแรกคุณให้ได้ ทำไมตอนแรกคุณทำได้ คุณไม่รักเขาแล้วเหรอ ชัดเจนกับตัวเองค่ะตั้งแต่แรก อย่าให้ความแบบรู้สึกว่าคุณรักเขามากคุณยอมทำเพื่อเขาทุกอย่างมันทำให้คุณต้องยอมเขาทุกอย่างมันทำให้คุณต้องทำให้เขารู้สึกประทับใจอย่าทำแบบนั้นค่ะ ต้องการอะไรอยากได้อะไรพูดกันตั้งแต่แรกค่ะตั้งแต่เริ่มคบกันเลยค่ะอย่าให้ปัญหามันยืดเยื้อค่ะ ส่วนบางกรณีที่โอเคคุณตามใจไปแล้วคบกันมานานแล้ว แล้วเริ่มมีปัญหานี้ขึ้นคือไม่มีความเป็นส่วนตัวโดนควบคุมแล้วก็รู้สึกอึดอัดคุณจะหาทางออกร่วมกันยังไงคุณต้องลองคุยกันค่ะว่าขอโทษนะเพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกว่าโดนควบคุมรู้สึกว่าโดนจำกัด เราขอเวลาส่วนตัวของเราเราขอ ช่วงเวลาที่เราได้อยู่คนเดียวได้ทำกิจกรรมที่เราชอบได้ทำสิ่งที่เราสนใจได้ไหม คุยกันไปตรงๆค่ะบอกกันด้วยเหตุผลแต่อย่าใช้อารมณ์นะคะเพราะบางครั้งการพูดแบบนี้ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอีกฝ่ายที่รับฟังจะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่รักเราแล้วหรือเปล่าเขามีคนใหม่ไหมเราทำอะไรผิดไหมเขาจะมีคำถามสารพัดในหัวเขาเลยค่ะเพราะก่อนหน้านี้คุณเคยให้เขาคุณเคยตามใจเขา ให้คุณบอกดีๆค่ะว่าขอโทษด้วยที่แรกๆนั้นตามใจเพราะว่ากลัวจะไม่รักเพราะว่ากลัวจะไม่สนใจแต่เราขอทำตาม สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักขอพื้นที่ส่วนตัว พูดกันดีๆค่ะแต่อย่าไปโทษเขาค่ะเพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผิดคือไปตามใจตั้งแต่แรกค่ะ เมื่อผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็แล้วแต่เขาเคยได้เขาเคยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณให้เขามาตลอดแล้ววันหนึ่งคุณหยุด เขาจะรู้สึกค่ะว่ามันมีบางอย่างเปลี่ยนไปเขาจะเริ่มไม่ไว้ใจคุณเขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณรักเขาน้อยลง ให้คุณบอกตรงๆค่ะบอกไปเลยดีกว่าให้ปัญหามันยืดเยื้อแล้วกลายเป็นคุณบอกเลิกเขาเพราะว่าคุณอึดอัดเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วคุณไม่มีความสุขคุณไม่มีอิสระ ค่ะ ให้เคลียร์กันตั้งแต่แรกๆค่ะแต่ถ้าเกิดปัญหามันบานปลายมากขึ้นให้ลองปรับทีละนิดค่ะ เจอกันคนละครึ่งทางไม่ใช่ว่าคุณอยู่ๆคุณตามใจเขามาตลอดเมื่อก่อนไม่เคยไปไหนเลยไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยทำกิจกรรมคนเดียวแล้ววันหนึ่งคุณบอกโอเคฉันขอเวลาส่วนตัวฉันขอไปอยู่คนเดียวแยกห้องอยู่แบบนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะ คุณต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆค่ะปรับให้มันอยู่ระหว่างกลางของสองคนที่จะอยู่ร่วมกันได้ค่ะแต่อย่าฝืนตัวเองค่ะเพราะสุดท้ายแล้วคุณจะไม่มีความสุขแล้วกลายเป็นคุณที่คนอื่นหรือว่าสังคมหรือว่าแฟนของคุณนั้นมองว่าคุณเปลี่ยนไปมองว่าคุณไม่รักเขาค่ะ ใครมีคำถามหรือว่าต้องการอยากรู้เพิ่มเติมแอดไลน์มาสอบถามที่ description ด้านล่างได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ